มองสามเซนนะครับได้ปลาตัวขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่ ตาโป๋ยกำลัง คัดมองอยู่เพื่อจะไปใส่เย็นวันนี้อีกนะครับนี่ เช้าๆแบบนี้นะครับเป็นบรรยากาศนะครับวิธีการหาปลานะครับมาดูปลาปลามอง เยหมอนกำลังทำนะครับนี่ตัวสดมันเก็บไปบ้านแล้วนะครับนี่อู้ นี่ปลามองมอง ใส่ไว้ตึงหัวหนาโอ้ปลาใต้ตัวนี้ มันถือเต็มเมื่อคืนเนาะ โอ้มีแต่ตัวงามเลยครับนี่ วันนี้เจอปลามองนะครับ ยามเช้าๆนะครับของวิถีครอบครัวหาปลานะครับครอบครัวจ่าหลอดครอบครัวพ่อใหญ่โป๋ยนะครับนี่โอ้ปลาดุกมีตัวงามเลยแม่ เฮ็ดจังไดกินนี่
ก็ใส่เกลือเท่าหนึ่งติ
โอ้หนึ่งเนาะหนึ่งอย่างเดียวกับแดดเดียวได้บ่
เออ แดดเดียวมันบ่มีแดดมันก็เน่า
โอ้
แดดมันบ่กล้า
หมักเกลือไว้นึ่ง อ่ากินเอ่อนึ่งกับผักจิ้มน้ำพริกนะครับนี่อ่าเป็นทำได้น่าจะเป็นเมนูเดียวนะครับเพราะว่ามันเป็นปลาตัวตัวเป็นมันก็เอาเก็บไปแล้วเนาะ ตัวเป็นมันหลายบ่เป็นโลเลยเนาะ
โลกว่าโลสี่ขีด
โลกว่า เยมอนก็ซื้อไปแล้วนะครับซื้อจากญาติพี่น้องนี่แหละนะครับเป็นขายโลจักบาท
โลละร้อย
โลละหนึ่งร้อยปลาดุกบ่
อืม
เป็นปลาธรรมชาติปลานานะครับนี่นี่ครับบรรยากาศ หาปลามานะครับปลามองนะครับนี่โอ้ได้หลายตัวนี้มันนี้ได้หลายแฮะ มันขึ้นมาได้ไปยามอยู่ป่ะ
ไปมื้อคืนดันย่ามมื้อคืนตัวแม่ซื้อนั่น
โอ
ตัว้ย่ามมื้อคืน
ตัวนี้ยามเศร้า
อืม
โอ้ได้หลายโลอยู่ที่เป็นหาหกโลเหมือนตัวนี้ โอ้นะครับเนี่ย อาหาร ยามฤดูนี้นะครับฤดูปลายฝนต้นหนาวนะครับนี่เยมอนกำลังทำปลา ปลามองนะครับสำหรับวันนี้นะครับฝีมือพ่อใหญ่โป๋ยนะครับ อ่า ได้อาหารได้อาหาร
ป้านี่ยศเพประแดกไปทางขางไปเสื้อ
โอ้ปลาไว้มักหนึ่งดีกว่าเนาะมักหนึ่งดีกว่า นะ
เสื้อเขายังเห็นกูละ
ยายดำมาช่วยแม่ทำแล้วนะครับเป็นการหาปลายามเช้านะครับวันนี้ก็ โอ้ถ้าบ่มีรายจ่ายอื่นๆนี่พอกินเลยครับถ้าบ่มีค่าน้ำมันรถบ่มีค่าฌาปนกิจนี่โอ้ครอบครัวนี่คือบ่อึดบ่อยากนะครับ เพราะว่าหาปลาได้ซุมื้อซุมื้อเลยนะครับ อันรายจ่ายบ่หลายคือสมัยตะกี้เนาะ มั่งมีสีสุขเลยครับนี่แบบนี้บ่อึดบ่อยาก